เอาละครับวันนี้เราจะมาทำเมนู แกงอะไรพี่ตั้ม แกง
แกง
ป่าเนื้ออันนี้ก็เป็นพริกแกงที่เราตำใช่ไหมพี่ตั้ม เป็นเครื่องนะ
อือฮึ
อันนี้เครื่องแกงป่านะครับทุกคน อันนี้เครื่องแกงป่าครับ แล้วก็จะใส่มะเขือนะครับมะเขือกับ มะโพด อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อนข้าวโพดอ่อนกับมะเขือนะครับเราแช่น้ำไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อของเรานี่ เราจะ แกงป่าเนื้อวันนี้สูตรเด็ดนะครับนี่สูตรนี้สูตรเด็ด สูตรโบราณนะครับผมแกงป่าเนื้อสูตรโบราณทำขายได้นะครับทุกคน นี่ครับก็จะเป็นใบยี่หร่านะที่เราต้องใช้ใบยี่หร่าพริก ตะไคร้ นี่นะครับทุกคนแล้วก็มีอะไรอีกพี่ตั้ม อันนี้อะไรกระชายเหรอพี่ตั้ม อันนี้ก็จะเป็นกระชายนะครับ แกงป่ามันต้องมีกระชายมันจะได้หอมนะ
ว้าว
โอเค ไปเราไปดูกันเลย อันนี้เราจะ คือ เราคั่วก่อนเลยพี่ตั้ม
ใช่
คั่วเนื้อกับ
พริกแกง
พริกแกงที่เราตำแล้วตะกี้นะครับทุกคนอันนี้คือเราคั่วก่อนนะ นี่เป็นสูตรโบราณจริงๆนะทุกคน ใครที่ยังไม่เคยทำต้องลองทำนะสูตรนี้ พริกแกงเขาเรียกพริกแกงอะไรพริกแกงป่า ทั่วไปใช่ไหม
อือฮึ
แต่คือเราต้องเอาเนื้อมาลวนก่อน ถ้าเราแกงจริงเราไม่ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แต่นี่เขาต้องเอาเนื้อมาลวนก่อนนะครับ ให้เนื้อมันพอ
ให้เนื้อกับเครื่องเข้ากัน
สุกนิดนึง
น้ำ
น้ำ วันนี้เชฟตั้มนะนี่เชฟตั้มครับ เมนูของเชฟตั้มวันนี้ก็จะเป็น แกงป่าเนื้อนี่สูตรโบราณนะครับทุกคน สูตรนี้ต้องลองทำครับทำขายได้ทุกคน เนื้อใกล้สุกแล้ว หอม เติมน้ำลงไป นี่
เร่งไฟเลย
เราก็จะเร่งไฟนะครับเร่งไฟขึ้นมา อันนี้เราทำกินกันเองนะครับสูตรนี้ทำขายได้นะครับทุกคน ก็ใส่มะเขือลงไปทุกคน
ทำอะไรกินอ่ะ
แกงมะ
ใส่เกลือไป อันนี้เราใส่เกลือนิดเราทำการปรุงนะครับทุกคน อุ้ย อันนี้ก็เป็นผงชูรส ผงชูรส1ช้อน เป็นไงบ้างเชฟ รสชาติเป็นไงบ้าง ดีไหมครับ
ยัง
เติมเกลืออีกนะ ตัวนี้ ใส่น้ำปลาลงไป พอประมาณนะครับ
เปิดประตูก่อนลูกเอกมาม่าบอกให้เปิดประตูสุดก่อน
วันนี้เราก็จะมีเมนูย่างเนื้อด้วยนะครับนี่ย่างเนื้อ มีหลายเมนู นี่ครับอันนี้เชฟเบิ้มครับเชฟเบิ้ม ทำย่างเนื้อ สูตรนี้ก็อร่อยนะครับทุกคน ทำกินไปกับแก้มนะครับเราทำกินกันเองครอบครัวเรา เดี๋ยวรอแกงป่าของเรา นี่เราใส่กระชายลงไปนะครับกระชายที่เราซอยตะกี้แล้วก็ใส่น้ำปลาเข้าไป
ช้อน
น้ำปลา2 ทัพพี
ชิมก่อน
อันนี้ต้องเติมอะไรอีกไหมเชฟ เหลือใบยี่หร่าใช่ไหม
เดี๋ยวดูก่อนนะร่วมชิมก่อน
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นใบยี่หร่าใช่ไหมเชฟ
อ่ะ อะไร
เป็นไงครับเชฟเบิ้มเป็นไงครับ ขาดอะไรครับผม
มันไม่ขาดหรอกแต่มันน้ำมันเยอะไปมันจืดไปหน่อย
น้ำเยอะ <laughs> น้ำเยอะแล้วเติมอะไรอีกวะ
มันไม่ขาดหรอก ไม่หรอก รสดีไหมรสดีไหม รสดีไหมคนอสักก้อนอ่ะ ก็ได้นะ
ขาดเกลือนิดนึงอ่ะ
ฮะ
จืดใช่ไหม เราใส่น้ำเยอะไปเนาะ
อืม แต่ถ้าใส่รสดีใส่รสดีสักหน่อยนะว่าอร่อยเลยนะ
อ่ะชิม ลอง
รสดีผมว่า
รสดีบ้านคุณก้อย
อันนี้เราใส่รสดีนะครับ เติมความนัวเข้าไป
อ่ะ ชิมแล้วเมื่อกี้
นี่ใส่รสดีเข้าไปแล้วใส่น้ำเยอะเกินไปเนาะ
เพราะว่าผักน้ำตาลไม่ต้องใส่แล้วมันจะหวานกับมะเขืออยู่แล้ว
ใช่
ไม่เมื่อกี้น้ำในมะเขือไม่หรอก
ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้ละต่อขั้นตอนสุดท้ายครับทุกคน
แต่เผ็ดน้อยไปหน่อยแค่นั้นแหละ
ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นใบยี่หร่า
แต่ยี่หร่ามันจะ
ใส่ลงไป อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
ใส่หมดเลยใช่ไหม
ใส่หมดเลย นั่นแหละ ส่วนนี้ทำขายเลยนะครับแกงป่าหอมมาก ทุกคน โอเคพร้อมเสิร์ฟ
ใส่ยี่หร่าไปกลิ่นออกเลยทีนี้
ว้าวกลิ่นหอมเลยนะเชฟนะนี่เป็นเชฟตั้มของเรานะครับนี่เชฟตั้ม เชฟตั้มหำต่งนะครับทุกคน ฉายาใหม่เชฟตั้มหำต่ง
เริ่มทีนี้เป็นไง ผมว่าได้แล้วนะ
เช ฟตั้มหำต่งทำกับข้าวอร่อยนะครับ
ใส่รสดีไปปุ๊บมันก็กลมกล่อมพอดี
กลัวมันเผ็ดไง
ไม่เผ็ดเนี่ย
อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่คือแกงป่าของเรา นี่
รถไปนู่นนะ
ว้าว เผ็ดเผ็ดร้อนๆน่าทานมากอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจช่องตี๋รีวิวด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
เผ็ดร้อนๆ